สวัสดีครับ ผมนายพศวีร์ เก้านพรัตน์รหัสนักศึกษา หนึ่งห้าสามศูนย์สองหนึ่งหนึ่งหกห้าสาม เลขที่ แปดสิบเก้า วิชา IB สี่สองสี่ Section สามสองห้าหนึ่ง วันนี้ผมจะมารายงาน mapping หัวข้อ Social Class หรือชั้นสังคมนะครับ ก่อนอื่นเรามาดูความหมายของชั้นสังคมก่อนครับก็ซึ่งก็คือกลุ่มในสังคมที่ได้รับการแบ่งสมาชิกออกเป็นลำดับชั้นทางสถานะ โดยอาศัยเกณฑ์ต่างๆ โดยสมาชิกในชั้นเดียวกันจะมีสถานะไม่ต่างกัน ต่างกันแค่ความสูงหรือต่ำของชั้นนะครับ ต่อไปเป็นลักษณะทางสังคม ซึ่งได้แก่การแบ่งแยกลำดับชั้นสูงต่ำ มีอิทธิพลต่อพฤติกรรมของบุคคล แบ่งได้หลากหลายทัศนะ สามารถเปลี่ยนแปลงได้ และบุคคลต้องเป็นสมาชิกในชั้นสังคมหนึ่งครับ ต่อไปเป็นวิธีจัดสังคมแบ่งได้สามเกณฑ์นี้คือหนึ่งเกณฑ์อัตวิสัยคือใช้ความรู้ของบุคคลเป็นสิ่งประเมินตนเองครับสองเกณฑ์วัตถุวิสัยคือใช้วัตถุเป็นสิ่งระบุสถานะนั้นๆสามวัดจากชื่อเสียงคือใช้ชื่อเสียงความเป็นที่รู้จักวัดสถานะ ต่อไปเป็นปัจจัยที่ชี้ชั้นสังคมครับ ก็ได้แก่รายได้ ความมั่งคั่ง การศึกษา อาชีพ ครอบครัว รวมถึงที่อยู่อาศัยและกลุ่มผู้อยู่อาศัยใกล้เคียงด้วยครับ หัวข้อต่อไปเป็นการแบ่งชนชั้นสังคม ซึ่งแบ่งได้หกขั้นดังนี้ก็คือ ชั้นสูงส่วนบนก็เป็นพวกผู้ดีเก่า ชั้นสูงส่วนล่างเป็นเศรษฐีใหม่ ชั้นกลางส่วนบนเป็นพวกกลุ่มที่มีรายได้และกำลังซื้อสูง แต่ไม่เทียบเท่ากับชนชั้นสูง ไปเป็นชั้นกลางส่วนล่างก็คือ พวกพนักงานออฟฟิศ แล้วก็ชั้นล่างส่วนบนเป็นพวกพนักเองในโรงงาน พวกใส่ปกเสื้อเชิ้ตปกน้ำเงิน แล้วก็ชั้นสุดท้ายคือชั้นล่างส่วนล่างพวกชั้นเกษตรกรรมนะครับ จะไม่ค่อยมีปัจจัยการผลิตของตัวเอง หัวข้อไปเป็นบทบาทกับพฤติกรรมของผู้บริโภคนะครับ เนื่องจากพฤติกรรมการซื้อการบริโภคเป็นพฤติกรรมที่เกิดจากการที่ผู้บริโภคจะต้องสวมบทบาทในสังคมทำให้มีการเลือกบริโภคอันเป็นองค์ประกอบตกแต่งสำหรับบทบาทนั้นๆ โดยบทบาทจะเป็นตัวกำหนดให้บุคคลนั้นแสดงความสัมพันธ์และพฤติกรรมกับบุคคลอื่นครับ ต่อไปเรามาดูความหมายของบทบาท บทบาทก็คือสถานภาพซึ่งหมายถึงตำแหน่งของสมาชิกแต่ละคนในกลุ่ม โดยการสวมบทบาทหนึ่งๆจะต้องมีการกระทำแสดงออกไปตามบทบาทนั้นในสังคมตามที่ตนนั้นสวมอยู่ ซึ่งประเภทของบทบาทนั้นแบ่งได้สองหลักก็คือตามคุณสมบัติ เช่น เพศ วัยอายุ แล้วก็ตามที่เลือก เช่น อาชีพ ตำแหน่งงานครับ หัวข้อสุดท้ายก็คือบทบาทกับการบริโภคผลิตภัณฑ์นะครับ แบ่งได้นี้คือการบริโภคตามบทบาท เช่น การเลือกซื้อชุดนักเรียนของเด็กนะครับ แล้วก็ต่อมาเป็นเพื่อช่วยการแสดงบทบาท เช่น การเลือกรองเท้าฟุตบอลของนักบอลให้เหมาะสม ต่อไปเป็นการเลือกเพื่อเข้าสู่การรับบทบาทที่เลือกครับ เช่น การซื้อรถยนต์ใหม่เมื่อได้เป็นผู้บริหาร เป็นสุดท้ายก็คือการเลือกเพื่อเป็นสัญลักษณ์สื่อสารบทบาทตนเองกับผู้อื่นครับ เช่น การสวมเสื้อกาวของคนที่เป็นหมอครับ วันนี้ผมก็ขอจบการรายงานหัวข้อ Social Class เพียงเท่านี้ครับ